อ่าสวัสดีครับพี่จงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออวันนี้ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้จะปล่อยช้างเข้าบ้าน
อ่าช้างเข้าบ้าน คือ วันนี้จะมาถามอาการของ ซีดอบัวเงินว่า อาการเป็นยังไงบ้างครับ
หายดีแล้วเริ่มหายแล้ว
หาย เริ่มหายแล้วครับ
แผลแห้งแล้ว
ฮะ
แผลมันแห้งแล้ว
แผลไม่แห้งแล้วนะ อ่า นี่คือลูกชายของเขานะครับตอนนี้ก็คือ ยังเอาไปผูกข้างนอกยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ต้องหายให้หายดีก่อน
อ๋อ
ค่อยไป
เดี๋ยวเราพาผมไปดูหน่อยครับว่าแผลเขาเป็นมีจุดจุดไหนบ้างครับ
ดูเลยครับ
นี่คือพี่พี่จงนะครับ เป็นควาญช้างพ่อลูกนะครับ
โอ้
นะครับชี้ชี้ให้ดูหน่อยครับ อ๋อตรงนี้เขาจะเป็น
ตอนนี้ หายแล้ว
เป็นแผลอักเสบใช่ไหมครับ
อืมใช่หายแล้ว
อ่า
ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง
นะครับ โอ้สองข้างสองข้างเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ สองข้างอ๋อ
อ่า สองข้าง
เอ็น
ไหนไหนชี้ให้ดูหน่อยครับ
เอ๊ แห้งแห้งดีแล้ว
ไหนครับ
เดี๋ยวเอาน้องออก เอ๊ะ
คือว่ามันเกิดเพราะอะไรครับถึงไม่ทำไมมันถึงมีแผลหรือว่ามีหนอง
นอนมั้งนอนทับ
นอนทับ
นอนฟังฟังหนึ่ง
แล้วก็อีกอย่างก็
ยก
ช่วงนี้ฝนตก เนาะ
ฝนตก โดนฝนทุกวันเลย
โดนฝนทุกวัน
ลงเมื่อกี้
แล้วก็ทำให้เป็น
เอาออกข้างนอก
อืม เป็นแผลอักเสบ นะครับ สีโดบัวเงินนะครับ
โอ้
ตอนนี้ก็คือยัง ยังไม่ กล้าเอาออก ไปผูกทั้งนอกนะครับ
ยังยัง
ยังครับ นี่ครับ โอ้ช้างนี้เล็บขาวมากเลยนะครับผมซีโด
กินยังไงเลย
ช้างนะครับจะมีเล็บขาวกับเล็บดำนะครับ นี่ตัวนี้ช้างชนิดนี้เล็บขาวมาก เหมือน ถ้าว่าพลายใบทองจะเล็บ่ดำนะครับ
นี
ไอ ซีโดบัวเงินนี่มาอยู่กับพี่กี่ปีแล้วครับที่ได้มากี่ปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปี
สามปี
มาอยู่กับพี่สามปี
นั่นแหละ
มาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันสามปี
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาสามปี
จะเข้าสี่ปีแล้ว
สี่ปี ตั้งแต่อยู่ด้วยกันสามปีสี่ปีนี่อาการเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็
นิสัยดิ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ลูกก็เข้าได้
เข้าได้
เมียเข้าได้ ครับผมครอบครัว อ๋อ เป็นช้างตัวแรกเชือกแรกหรือเชือกเท่าไหร่ครับที่ของ
เชือกเชือกที่สาม
เชือกที่สามนะครับแต่ก่อนเคยมี
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียสองเชือก
ตัวเมียสองเชือก
ตายไปเชือกหนึ่ง
อ๋อตายไปเชือกหนึ่งแล้วก็ ขาย
ตายเชือกหนึ่งเชือกแรก
ขายเชือกหนึ่งเชือกแรก ตอนนี้ก็คือเลยแต่ก่อนเล่นแต่ช้างตัวเมีย
ตัวเมีย
ก็เลยแบบ ตายบ้าง ขายบ้าง
ขายมั่งตายมั่ง
อ่าแล้วก็
ขายไปตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
อันนี้ก็มามาเล่นช้างตัวผู้บ้าง
ผู้
อ่าตัวนี้
ผู้สองตัว
ตั้งแต่มาเล่นช้างตัวผู้นี้เป็นยังไงบ้างครับเหมือนแบบ
ดีนะ
ดี
อืมมัน
คือว่าไม่ไม่มีไม่มีป่วย
ไม่มีป่วย
ไม่คือว่าไม่ค่อยได้ป่วยได้เจ็บได้ไข้ใช่ไหมแต่ว่าตอนตอนมีช้างตัวเมียนี่คือว่า
ใช่ เพิ่งเพิ่งมาเป็นนี่แหละ
เจ็บไข้
นั้นตัวตัวที่ตายเป็นโรคไวรัส
เป็นเป็นโรคไวรัส
อืมโรคไวรัส
อ่าต้องดูแลตลอด
ดูแลตลอด
อ๋อ แสดงว่าคุณ ไอครอบครองช้างตัวเมียไม่ได้ใช่ไหม คิดดูคิดดู ได้ไหม
มันไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า คือคนเรามันโฉลกไม่ไม่เหมือนกัน จะถูกโฉลกบางคนก็มีช้างตัวเมียก็ จะดี บางคนมีมีช้างตัวผู้ไม่ดีอะไรมันหลายอย่าง
มันแล้วแต่
ครับ
แล้วแต่ดวงวาสนาเรา
อ่าแต่ว่ามามาพอมาเลี้ยงช้างตัวผู้นี้เป็นยังไงก็คือว่า ดี
มันก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เห็นเป็นไร
อืม
เออ จากอยู่กับเจ้าของเก่าเขาเคยว่ามีประวัติ มีประวัติว่าดื้ออย่างงุ้นอย่างงี้ พอมาอยู่กับเราก็คือว่าดีใช่ไหมครับ
ดีปกติดีนะ
ปกติดี
อืมมันก็ไม่
อ๋อ
ทำใส่ทำอะไร
อ่าแต่ว่าพี่พี่คือว่า พี่จงว่าแบบ พี่จงน่าจะครอบครองช้างตัวผู้ได้เหมือนจะ อันนี้ได้เนาะ คิดว่าไหม
ก็คิดไปอย่างนั้นแหละ
เออคือว่า คู่บารมีคือว่าครอบครองช้างเพชรเพชรผู้ได้เนาะ
พอ
อ่า มาพอมาอยู่กับเรานี่ก็จะ
อ๋อ
คูณจะนิสัยดีนะครับ ถ้าถ้าว่าคิดว่าจะขายไหมครับหรือว่าจะยังไงช้างตัวนี้
มันคอยดูก่อน
คอยดูก่อน
อืม
ช้างเชือกนี้ แต่ว่าก็ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ปล่อย
ทำไมจำเป็นก็ไม่ปล่อย
อ่าก็คือว่าช้างเราจับได้แล้ว เรารู้จังหวะรู้นิสัยมันแล้ว
รู้นิสัยหมดแล้ว
อ่า เราก็ ไม่ไม่ไม่อยากจะปล่อยนะครับ อันนี้อะไรนะครับอันนี้อาตูดนะครับนี่ อันนี้นะครับอันนี้ควาญช้างตัวน้อย นี่ครับช้างช้าง
มา
bye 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 นะ bye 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 bye
ไป បាទ
bye bye นะเร็ว bye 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 เร็ว
បាយបាយលើបាយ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 
เออเออ
បាយបាយបាយ បាយ
bye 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 bye
បាយបាយ បាយបាយ
เออเออเออวันนี้จะเอาไปไหนครับพี่จง จะเอาไปกินน้ำไปผูกแล้วใช่ไหม
เอา ตัวงาก่อน
ฮะ
เอาตัวงาก่อน
จะไปเอาตัวงาก่อนน้ำตัวนี้จะผูกไว้นี่ก่อน
ผมไว้นี่ก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันก่อนครับ ยังไม่ถึงเวลา นะครับ
โน
อ่า
นี่โนบอน
ช้างพี่จงมีสองเชือกนะครับเป็นช้างสีโดกับ ช้างพลายนะครับ คือช้างงานะครับอ่าแกจะมีสองสายพันธุ์นะครับแกจะ
ไปงา
เลี้ยงช้างของแก
เออ
คือว่าช้างเชือกนี้ถ้า ใครอะไรก็คือแกก็จะ คือว่าจะรักษาจะดูแลอย่างดีเลยนะครับคือว่า ตอนนี้ ตอนนี้คือยังไม่มี อะไรหมอมาครั้งเดียวใช่ไหมครับ
มองมาครั้งเดียว
อ่า
ยิม
หมอหมอเท่าไหร่ครับ
เออมือแน่รู้ได้เองเคย
หมอเท่าไหร่ครับ หมอ หมอวันนั้นมาฉีดฉีดยาเท่าไหร่ครับ
สองพัน สองพัน
สองพัน พี่จงก็ยอมยอมยอมเสียยอมจ่าย
เสีย
เพื่อให้ช้างเรา
อืมให้ช้างเรามันหาย
ขอให้ช้างเรามันหายเพราะว่า ตอนนี้ ไม่มีแบบ ยาฟรี อะไรฟรี
วันยายาฟรีไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนาะเราต้อง
มีแต่เสียตังค์
เสียตังค์เองเนาะครับ ถ้าว่า เป็นไปได้ถ้าสมมุติว่าพี่ จะกลับบ้าน พี่ก็ ถ้าว่าสมมุติว่าสวนนี้ไม่เปิด พี่จะกลับบ้านไหม
ถ้าไม่เปิดถ้าอยู่นานจริงก็กลับบ้าน
กลับบ้าน
อืม
กลับไปอยู่บ้าน
กลับบ้านกลับอยู่บ้าน
อ๋อ กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ เลี้ยง
จะเลี้ยงอยู่บ้าน
เลี้ยงอยู่บ้านจะจะคิดว่า หาควานมาเลี้ยงไหมหรือยังไงหรือจะเลี้ยงตัวคนเดียวเลยสองสองเชือก
เลี้ยงเองดีกว่า
เลี้ยงเองดีกว่าเพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่าย
มันก็ มันไม่ หนักหนาเท่าไหร่
เหรอ
อืมเราดูได้
เราดูได้
สองเชือก
อืม ผูกไว้ เลี้ยงอยู่บ้านสองเชือกเลย
สองเชือกเลย
ไม่ต้องไปจ้างควาน
อืม
ใช่ไหมครับ
เก็บแต่ขี้
อ่าหาหา
ทำความสะอาด
หาแต่อาหาร
หาแต่อาหาร
อ่า คือ เราต้อง ช้าง ถ้าว่า เคยทำอาชีพมาหลายอาชีพแล้ว พี่จงว่า พี่จงชอบอาชีพนี้ใช่ไหมครับ
ชอบอาชีพนี้แหละ
ครับแต่ก่อนเคยทำอาชีพไหนมาบ้างครับ
แต่ก่อนมันเคยทำ มันเคยทำอาชีพเลี้ยงช้างมาเลย
เคยมี ป๋าแต่ก่อนเคยว่ามีรถดงรถดำไง
รถดำนะ
อ่า
ของรถดำเล่นได้ปีเดียว
อ่า
อืม
มีเคยเคยออกรถดำ รถดำเสร็จ ก็
ขาย
ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดี
มัน ที่แรกมันก็ดีอยู่เอาไปมามันก็มี ไม่งานมันน้อย
อ๋อครับ
รถมันเยอะรถร่วมมันเยอะ
อ๋อ
งานมันน้อย
ครับก็เลย พอมาเล่นช้างก็ รู้สึกยังไงครับ
มันก็
พอได้เลี้ยงลูก
มันก็
พอได้เลี้ยงครอบครัว
พอพอได้อยู่พอได้ใช้อยู่
อ่า เป็นอาชีพที่เรารักเราถนัด
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ถ้าว่า
You're small here
อย่างนี้เรา
เองนอก เองนอกสู้อยู่ติ
ถ้าว่าลูกชายเรียนจบ จะให้ลูกชายมาเลี้ยงช้างไหมครับ
อืมผมคิดว่า คอยดูก่อน
คอยดูคอยดูตอนเขาจะเรียนตั้งใจเรียนไหม
คอยดูตอนเขา
อ๋อ
เขาจะสู้เรียนไหม
ถ้าว่าเขาไม่สู้เรียนก็ ให้มาเลี้ยงช้าง
อืม
นะครับ ช้างนี่ก็คือไว้ให้ลูกสืบทอดกัน กับลูก ต่อต่อลูกใช่ไหมครับ
ไปต่อ ไปเรื่อยๆ
อ๋อนะครับ ตอนนี้พี่จงก็สู้กันนะครับ สู้ๆกันสู้ๆกันไปนะครับผม
สู้ไปก่อน
ช่วงนี้ก็อ่า เพราะว่า
ยังไงคุยคุยคุยกันใหม่
ใจใจมันรัก
อืม
การเลี้ยงช้างวิธีเขาเลี้ยงช้างนะครับ อ่าฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยครับ ฝากอะไรไหม
ไม่ฝากอะไร
ก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง
อืมดูแลตัวเองก่อน
เออช่วงนี้ก็คือเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต่างคนต่าง
ต่างคนต่างอยู่ลำบาก
ลำบาก เออต้องดูแลตัวเองกันไปก่อน อ่า ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อ่า